สวัสดีครับทุกคน และตอนนี้ก็อยู่กับ Camper and the Wolf นะครับ หลังจากที่หายกันไปสักพักหนึ่งนะครับ ทั้งเรื่องการเดินทางออกนอกกรุงเทพนะครับ หลังปีใหม่มานี้เรื่องสถานการณ์โควิด แต่วันนี้เราก็คันไม้คันมืออยากจะออก camp นะครับ เลยหาที่เล่น camp ใกล้กรุงเทพนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กันที่ Bangkok Backyard ทุกคนคุ้นเคยกับชื่อนี้แล้วล่ะ แต่วันนี้จะมาลองรีวิวกันให้เต็มรูปแบบนะครับ เพราะว่าตอนนี้ลานแบบพร้อมมากๆนะครับ แนะนำกันว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะครับ มีโซนไหน มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ไปดูกันเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่แนะนำก่อนครับ โอมครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็น Project Manager นะครับของ Bangkok Backyard เดี๋ยวนี้เราก็จะลองไปดูกันว่าที่นี่มีอะไรน่าสนใจ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนทีนี้ที่นี่มันเป็น shop เหรอ ครั้งที่แล้วมาไม่เจอ
ใช่มันเป็น camp studio สาขา Bangkok Backyard
อ่าเมื่อกี้เห็นป้ายอยู่
ใช่แล้ว concept shop เราจะแตกต่างจาก shop อื่นๆ อันเนี้ยจะเป็นอุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์จำเป็นสำหรับ camper ดีกว่า หลักๆก็จะเป็นของ gadget ชิ้นเล็กๆ เป็นแก๊ส
ครับ
เป็นสมอบก เป็นค้อน หรือว่าเป็นสิ่งที่อาจจะขาดเหลือสิ้นเปลือง จะได้อำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าเรา
เพราะว่าเหมือนอย่างแก๊สนี่ไม่ต้องเรียกอะไรไม่ต้อง plan แล้วนะ ไปกี่วันเอ้ยทำอาหารเยอะไหมกี่มื้ออะไรก็โอเค
ใช่
เดี๋ยวไปซื้อจัดที่นี่ได้เลยนะครับ เพราะว่าที่ campground นี่ก็มีมีตะเกียงด้วยมีแอลอี
มีตะเกียงมีแสงสว่างมีน่าจะ
ดี หมดเลย อ๋อ พัดลมเคมอก็มี
ครบ อ่าใช่ครับ
มันแล้วแบบเยอะด้วยนะ
เยอะเยอะเยอะ
มีแอบเห็นแบบว่ามี gadget บางตัวนะที่ในสาขาในเมืองหรือสาขาที่อื่นไม่มีแล้ว
<laughs>
พี่แบบว่า walk เข้ามาเพื่อจะมาดูของว่าเอ้ยที่นี่มีอะไรบ้างมีของไหม
ได้ครับก็ยินดี
ก็อยู่ใกล้กับจุดทางเข้าเลยนะ
ใช่ครับก็สามารถจอดรถข้างหน้าแล้วก็เดินเข้ามาเยี่ยมชมได้เหมือนกัน
ถือว่าสะดวกมาก ต่อไปมีซุปเปอร์เลยไหมเนี่ย
ครับผม <laughs> น่า
มาเดินเดินมาซื้อเนื้อ
น่าจะ
ซื้อผักซื้ออะไรเข้าไปข้างใน
ต้องรอชมต้องรอชม
อ่าต้องเราชมแต่เดี๋ยวนี้ไปชมข้างในกันก่อนนะครับเพราะว่าเปลี่ยนแปลงมาเยอะมาก
ครับผม ได้ครับ
เพราะว่าพี่เห็นรู้สึกว่าเหมือนมีเป็นแบบเขตโซนเลยต้องมีอะไรพิเศษขึ้นแน่ๆกว่าครั้งที่แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรามีไกด์แล้วครับไปกันเลยครับ
ใช่ครับ ครับ
โอเคก่อนเราจะไปทัวร์ใน campground กันนะครับ โอมเนี่ยเป็นคน camp มาก่อนเหมือนกันทีนี้อยากจะรู้ว่าแรงบันดาลใจในการทำ
ครับ
campground ที่เนี่ยเป็นมายังไง
ก็เหมือนเวลาพวกเราไป camp กันเนี่ยเราก็มีส่วนที่ชอบส่วนที่ไม่ชอบผมก็พยายามจะรวบรวมเก็บข้อที่เราชอบ
อืม
แล้วก็พยายามจะหลีกเลี่ยงข้อที่เราไม่ชอบ
อืม
แล้วก็เอามารวบรวมกัน
ครับ
ตกผลึกแล้วก็พยายามทำที่เนี้ย
อืม
ให้เป็น เอ่อรวบรวมข้อสิ่งดีๆ
อ่า
ของของในสิ่งที่เราเห็นว่ามันมันดี
อืม
เพื่อนๆเห็นว่ามันดีมารวมกัน แล้วก็เลยเกิดเป็นเป็น
อืม
Bangkok Backyard ขึ้นมา
เพราะว่าจากที่คือความโดดเด่นของที่นี่เลยก็คือมันเข้ามาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นที่ที่แบบสำหรับคนเล่น camp จริงๆอะ mood tone ความรู้สึกเนาะในการแบบว่าในแต่ละจุดอะไรเงี้ยดูแล้วก็คิดว่าเอ้ยมีความตั้งใจและมีรายละเอียดเนี่ยเข้ามาก็หลังจากที่เราเข้ามาจุดข้างหน้านะครับเมื่อกี้เราขับรถเข้ามาก็จะมีเป็น security ที่เป็นไม้กั้นอยู่เราต้องมาติดต่อตรง
ครับ ใช่ ตรง register area ใช่ครับ
register ข้างหน้าก่อนที่มี shop อยู่ด้วย
ใช่ครับ
หลังจากนั้นก็ถ้าเป็นเราก็ต้อง booking มาก่อน
Booking มาก่อนครับของเราจะรับเฉพาะ
ครับ
Booking เท่านั้นไม่ได้รับ Walk in นะตอนนี้นะครับ
อืม อ่าเพราะว่ามันเรียกอะไรวะรู้ที่มาที่ไป
ใช่แล้วก็
นะครับว่ามีใครจะเข้ามา
ใช่ด้วยความเราจะได้บริหารจัดการได้ได้ได้ดีกว่าด้วยครับ
อืม อืมโอเคจากตรงนู้นเข้ามานะครับก็เรามาจอดรถตรงนี้แล้วเดี๋ยวให้โอมพาไปทัวร์กันครับผม เข้ามาครั้งนี้คือรู้สึกว่ามันมีแบ่งโซนนิ่งแบบชัดเจนมากมันแบ่งเป็นแบบยังไงบ้างครับ
ก็คือตอนเนี้ยเอ่อหลังจากที่เรากลับมาเปิดเป็นเหมือนรอบที่สองหลังจากเราต่อเติมอะนะครับ
ครับ
เราก็มีเอ่อคอนเซปต์คือเราจะมีสองแบบคือแบบแรกเนี่ยเราจะเรียกเป็นแบบ
อืม
private zone
ครับ
นะครับก็คือเราจะแบ่งเป็นพื้นที่ไว้ให้แล้วก็ให้เอ่อลูกค้าเนี่ย booking เข้ามาเราเราเหมือนเราจัดสรรแล้วก็ล็อก
อืม
ที่ตรงนั้นไว้ให้เลย
อ่า
นะครับกับอีกโซนหนึ่งก็คือโซนที่เหมือนกับเอ่อ campground ทั่วไปก็คือมาก่อนจองก่อน
ครับ อ่า
อ่าครับผม ตอนนี้เราก็จะมีหลักๆเป็นสองแบบ
อืม
แล้วแต่ละโซนของเรามันก็จะมีความแตกต่างของวิวต่างกันไป
ครับ ครับเพราะว่าที่พี่พี่ดูในชาร์ตก็จะมีแบบแบ่งเป็นจุดนี้เป็นที่เป็นแบบ private zone เนี่ยหลายแบบเหมือนกันแต่ว่าจุดที่เข้ามาปุ๊บใครมาก่อนกลางก่อนก็ยังมีอยู่
ใช่ครับ ก็ยังมีอยู่ แล้วก็ยังมีวิวที่สวยงามอยู่ครับ
อ่า ครับผมก็อย่างนี้ก็เขาเรียกว่าอะไร
ครับผม
มันก็ชัดเจนในเรื่องของโซนเรื่องอะไรนะบางทีเรามาหลายครั้งเราอาจจะอยากได้มุมวิวนี้อะไรเงี้ยต่างกันด้วยแล้วก็ความเป็นส่วนตัว
อ่า ใช่ ใช่
เนาะเพราะว่าช่วงนี้มันก็เรื่องของความไม่แออัดมันก็เหมือนแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเป็นแลนด์ส่วนตัวไปเลย
ใช่ แล้วหลักๆที่ลูกค้าเราชอบมากก็คือเขาไม่ต้องรีบมากัน
อะไรเงี้ย ครับ
อ่าอย่างวันศุกร์อย่างเงี้ยทำงานเสร็จมาสายก็ยังมีที่
อืม อืม
ที่มีวิวนั้นๆแน่นอน
อืม อ่าก็เป็นการพอเป็นการ
อ่า
booking เนาะก็ควบคุม
ใช่ครับ
control เรื่องของคนได้ดีเลยอย่างโซนนี้
ใช่ครับ
นี่กว้างขวางมาก
กว้างขวางมากอย่างโซนนี้พื้นที่เกือบสามร้อยตารางเมตรนะครับ
ครับ
จะมีทั้งพื้นที่บนหญ้าแล้วก็พื้นที่ที่เป็นเอ่อเด็ก ที่ยื่นเข้าไปในน้ำ
อืม อ่า
ลูกค้าก็สามารถมาอยู่ตรงนี้ได้ถึงแปดถึงสิบคนก็ยังอยู่ได้เลยครับ
อ่า
กางเต็นท์สี่เต็นท์
อ่าครับ
สบายๆเลยสร้างเป็นหมู่บ้านของตัวเองได้
อืมแล้วถ้าเกิดอย่างเหมือนที่โซนอย่างเงี้ย
ครับ
มันมันใหญ่นะ
อือฮึ
แล้วมันจำกัดไม่ต้องว่าเอ้ยมันต้องเริ่มตั้งแต่กี่คนขึ้นไปอะไรเงี้ย
ก็มีครับของเราก็จะมีเอ่อข้อจำกัดอยู่ว่าเอ่อบางโซนที่เล็กหน่อยแต่คำว่าเล็กของเราเนี่ยก็มีร้อยตารางเมตรนะพี่
อืม ครับ
ครับก็จะอาจจะเริ่มถึงสองถึงสี่คน
อืม
อย่างโซนเนี้ยสามร้อยตารางเมตรก็อาจจะเป็นสี่ถึงแปด อ่าหรือถ้าลูกค้าอยากอยู่ด้วยกันจริงๆในพื้นที่ที่ค่อนข้างเล็กเราก็อาจจะอนุโลมได้ก็
อืม อืม อืม
แล้วแต่
ครับ
requirement ของลูกค้าด้วยครับ
อืมแต่ก็ก็มีแบบว่าเหมือน minimum อยู่ว่าต้องเท่านี้ขึ้นไปนะหรือจริงๆมาสองคนแล้วอยากจะเหมาตรงนี้ก็ยังได้
ใช่ครับ ก็คุยกันเป็นเคส by เคสได้เหมือนกันครับผม
อ่า ตรงเนี้ยชอบมากเพราะมันมี terrace ที่แบบเหมือนเราไปรีสอร์ทแล้วก็ที่มันเป็นเรียกอะไรวิลล่าที่มันอยู่แบบริมน้ำอ่ะแล้วก็มีเป็น
ใช่ครับ
terrace ส่วนตัวเนาะตรงนี้กว้างขวางมาก
ใช่แล้วในแต่ละ land เราก็จะมีเหมือนเป็นปลั๊กไฟที่ค่อนข้างจะส่วนตัวให้อะครับไม่ต้องไปแย่งกัน
อืม อืมเหมือนอย่างตรงอันนั้นล่ะที่ที่มี
อ่า
camper อยู่แล้วใช้อยู่
เอ่อถ้าโซนตรงนั้นก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากเหมือนกันเพราะว่าจะอยู่ใต้ต้นจามจุรีแล้วมันจะร่มทั้งวัน
อืม อ่า
นะครับอย่างถ้าเกิดเอ่อที่มีเต็นท์อยู่เนี้ยเราเรียกว่าเป็น land สอง
ครับ
เลขสองนะครับอันแรกเนี่ยก็จะสามารถเอารถ camper เนี่ยเข้ามาจอดแล้วก็ดึง awning ออกมาบนหญ้าได้เหมือนกันก็จะมีแต่ละ
อืม
land จะมีฟังก์ชันของมันอยู่
อ่าเดี๋ยวเรื่องของราคาค่าบริการเราไปสรุปกันให้ทีเดียวนะเพราะว่าในการจองที่มันก็จะมีชาร์ตให้ดูอย่างนั้นมันก็จะชัดเจน
ใช่ครับ
มากขึ้นเข้าใจง่ายมากขึ้นนะครับเดี๋ยวนี้จะให้ชมแบบว่าในพื้นที่ก่อนตรงนี้ก็จะเป็นไซส์ใกล้เคียงกันเนาะ
ใช้ใกล้เคียงกันครับ
แต่ว่าก็คือไม่มี terrace เท่านั้นเอง
อันนี้ก็อยู่ราวๆร้อยไปปลายๆครับของเรา
นะครับ อืม
เอ่อพอกั้นออกมาจริงๆก็ ก็ใหญ่ใหญ่พอสมควรครับ
อืม ได้หลายหลังอยู่นะเนี่ย
ได้หลายหลังมากล่าสุดมี มีมาลงสี่หลังอ่ะพี่ก็ก็สบายสบาย
อืม อืมอืมเพราะว่าคือหนึ่งเรื่องของเขาเรียกอะไรความเป็นส่วนตัวหนึ่งและสองก็คือจะได้ไม่ต้องรบกวน
ครับ ไม่ต้องรบกวนใช่
กันอ่า
อีกประเด็นหนึ่งคือวิว
อืมอืม
คือเรามาแล้วเราจะได้เห็นในสิ่งที่เราจองเข้ามาจริงๆ
อ่า
นะครับถ้าเกิดเอ่อติดต่อเข้ามาเนี่ยของเราจะมีบอกเลยว่าแลนศูนย์หนึ่ง
อืม
มีวิวแบบนี้เราจะมีมีมีรูปเป็นให้ดูเลย
อ่าอ่า
อ่า ก็คืออาจจะต้องติดต่อเข้ามาทางทางไลน์ของเราครับผม
อ่าครับผมก็ มันแบบนี่มีที่เป็นลักษณะของตัว land private เนี่ยมีทั้งหมดเท่าไหร่กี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 ่จุด
ณตอนนี้มีอยู่สิบหกจุดครับ
สิบหกอ๋อ ก็ได้วิวแบบหลากรูปแบบนะคือที่นี่
หลักรูปแบบก็อย่างพี่โอมเคยมาอาจจะอยู่ริมที่เป็นริมแม่น้ำไปแล้วอาจจะอยากอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เราก็เปลี่ยนได้ต่างอารมณ์กันไป
อ่า อืม อืม
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวไปชมด้านในกันต่อ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดเขาเรียกว่าไม่ได้เป็น private
ไม่ได้เป็น private ใช่ครับ
อ่า
ก็จะเป็นจุดที่เหมือนลูกค้าท่านใดมาก่อนก็เลือกที่ได้ก่อนเลย
อืม
ก็มีเหมือนกันในโซนนี้
ก็นี้เป็นแบบอยู่โซนกลางๆเนาะแล้วก็รายล้อมแต่ก็โซนริมน้ำก็ยังมีอยู่ใช่ไหมที่เป็นโซนที่ใครมาปุ๊บกลางได้เลย
ใช่ครับ โซนริมน้ำมีครับ ใช่ครับเราก็ไม่ได้กันวิวดีๆจากลูกค้าไปซะหมด
อ่า อืม
ครับอ่าถ้าตรงนี้ก็เป็นอีกแลนด์หนึ่งก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ลูกค้าชอบก็จะล่มทั้งวัน
ครับ
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงเขาเรียกว่าโซนยอดฮิตนะที่แบบว่า
ใช่
วิวดีมากๆอ่ะที่นี่ก็คือโซนริมเลคตรงแบบจุดใหญ่ตรงนี้เลย
ใช่ครับ
นะครับจุดนี้ก็เป็นโซนที่สามารถมากางได้
มากางได้สำหรับลูกค้าที่ไม่ได้ book เป็น private land เข้ามา
อ่า
แต่ถ้าทางขวามือตรงเนี้ยก็จะเป็น private
ก็จะเป็นโซนอ๋อ private ก็เป็นแบบแบ่งมุมไปหน่อย
ใช่ ครับ ใช่ครับ เราก็จะมีเป็นกั้นขอบเขตไว้
เนาะ
ครับ
อืมตรงนี้ก็ยังได้วิวแบบอีกแบบหนึ่งดีๆ
ใช่
โซนข้างล่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะเนี่ย
ข้างล่างก็สามารถลงไปกาง tarp ตั้งโต๊ะกินข้าว หรือถ้าเป็นเต็นท์เล็กอยากจะนอนใกล้น้ำมากๆเลยก็ก็ได้เหมือนกันครับ
อ่า เพราะถ้าเกิดแบบว่ามา feel solo อ่ะเอาเต็นท์เล็กๆมาคนหนึ่งนะอยู่ใต้ต้นไม้ตรงนี้แบบ
ใช่ ใช่
work มาก
หรือส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะกางข้างบนแล้วก็กาง tarp ข้างล่างนั่งทานข้าวกัน
อืม
ก็ส่วนตัวไปอีกแบบหนึ่ง ถ้าเรียกเป็น landmark จริงๆก็อาจจะเป็นโซนนี้จะเป็นวิวแบบเห็นน้ำร้อยแปดสิบองศา
อืม
อันนี้ก็จะเป็นโซนเอ่อเป็น private zone เหมือนกัน
ครับอ๋อตรงนี้ก็เป็น private zone
อ่าตรงนี้ก็จะเริ่มเป็น private zone ที่เป็นมุมมุมพีคของเรา
อืม อ๋อตรงนี้ก็คือนี่พื้นที่นู้นจะลงมาถึงนี่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้อันนี้น่าสนใจ
ก็คือได้พื้นที่ริมน้ำไปด้วยเลย
นี้ก็หลายตารางเมตรเหมือนกันนะตรงเนี้ย
ก็หลายอยู่ครับ ก็มีร้อยห้าสิบอย่างต่ำแน่นอน
อืม อืมยิ่งตอนกลางคืนนี่คือที่นี่แบบยิ่งน้ำตรงเนี้ยแล้วก็
พระอาทิตย์ตก
เออพระอาทิตย์ตก
มุมนี้จะเป็นเอ่อทิศตะวันตกพระอาทิตย์ก็จะตกทางนี้ครับ
ครับ อ๋อฝั่งนู้นก็เป็นตะวันออก
ตะวันออกใช่ครับ
เออก็กำลังดีตอนเช้าไม่แบบไม่ร้อนเลยที่นี่แต่ตอนเนี้ยก็คือมีลมมันโฟลว์ตลอดเลยนะเพราะ
ใช่ถ้าเกิดอยู่ในร่มหรือว่าถ้าเกิดมี tarp มีอะไรอย่างเงี้ย อยู่ได้ทั้งวันสบายๆครับ
อืม รู้สึกว่ามันเป็นแบบ ช่องลมอ่ะ <laughs> จุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่แบบพี่ว่าพีคสุดอะตรงเนี้ยรู้สึกว่าเป็นทำเลที่แบบดีมากอะมันเป็นส่วนโค้งแล้วมองไปตรงนู้นแบบน้ำมีทิวสนเนาะต้นไม้
ใช่ ครับ ใช่ ตรงนี้ก็เหมือนจะจะเต็มตลอด
อืม
ในทุกๆวันหยุด
ก็คือ book ล่วงหน้ากันได้เลย
บุ๊กล่วงหน้ากันได้เลยเพราะว่า
เออ
ส่วนใหญ่ของเราก็จะประมาณหนึ่งถึงสองสัปดาห์ล่วงหน้าอยู่แล้วที่ที่ถ้าอยากได้ที่ที่มันเป็นอันนี้นะครับ
อืม อืม
อ่า
สมมุติว่าพี่ plan ไว้แบบคือตอนนี้เดือนกุมภาแต่ว่าพี่รู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเมษาพฤษภาเนี่ยพี่ดูวันแล้วพี่จะมาที่นี่แล้วอยากได้วิวเนี่ยก็ book ไว้ก่อนเลย
ก็ยินดียินดีได้เลยครับ
อืมก็คือสามารถแบบ book วันที่ book อะไรไว้ได้เลย
บุ๊กวันที่ได้เลยใช่
อ๋อ
ก็ของเราจะมีปิดคือวันพุธ
อ๋ออยู่ทุกวันพุธ
ค่ะดูแลต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม นะครับวิวดีๆตรงนี้เป็น land ที่แบบผมว่า peak แน่นอนว่าต้อง book กันไว้ก่อนนะครับเพราะว่าการเที่ยวเราก็ plan ได้เนาะก็คือเนี่ยมันไม่ไกลกรุงเทพแล้วเราก็
ใช่ครับ
book ไว้เลยแต่ว่าก็ตั้งเตือนไว้ด้วยนะถ้าเกิดจะ book แบบ <laughs> ไกลเกินไปแบบเมษาอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่ อาจจะต้องเตือนผมด้วย <laughs> ครับ
<laughs> เพราะว่าแต่ว่ามาแล้วคือได้ได้วิวที่ต้องการแน่นอนเนาะไม่ต้องแบบว่าไป
ใช่
ลุ้นนะครับ
อ่าครับ
อ่านี่ก็เป็นผมว่านี่ตรงเนี้ยพีคสุดเลยได้เยอะอยู่นะนี่นี่โซนนี้คือโอ้โห
ก็
หลายหลังนะ
ก็หลายหลังครับนี่ก็มี
อย่างโซนเนี้ย minimum ต้องที่กี่คน
อันนี้น่าจะ สองสองถึงสี่
อืม
อ่าแต่มากกว่านั้นก็ก็อย่างที่บอกก็คุยกันได้ไม่มีปัญหา
อืม
ของเราอะครับไม่ว่าจะเป็นโซน Public หรือ Private เนี่ยเราจะมีน้ำแข็ง
อืม อืม
ให้อยู่แล้ว
ครับก็คือ
ถ้าเกิดจะพิเศษขึ้นมาสำหรับ
อืม
ลูกค้าที่จองเอ่อ private zone เนี่ยเราก็จะมีเป็นพัดลม
พัดลม
ขนาดใหญ่ให้
อ่า
ครับผมก็คือสามารถไปยกมาได้จากโกดังของเรา
อ๋อเออก็ดีนะไม่ต้องเอาพัดลมตัวใหญ่มาเนาะก็ถือว่าเป็นความพิเศษที่จากอ่า
ครับ
Public Zone
ใช่ครับ
ทั่วไปหน่อยเพราะว่าเรื่องราคามีต่างกันแน่นอน
นิดหน่อย
อ่านี่อันก็แต่ว่าก็คือมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เพิ่มขึ้นปลั๊กไฟเนี่ยผมดูแล้วนะครับว่าทั้งทั้งจุดที่เป็น
ครับ
private กับที่เป็น public เนี่ยคือสมมติว่ามันมีสายพ่วงมาไม่เกินสิบห้าเมตรสิบเมตรก็อยู่สิบถึงสิบห้าไม่ได้ไกลเลยเพราะว่ามีค่อนข้างทั่วถึงเลย
ถ้าเอาชัวร์ๆก็สิบห้าอ่าชัวร์เหลือ
อืม อ่าก็คือที่เนี่ยหลักๆเลยก็คือสิ่งที่มีให้ทุกคนเลยที่เข้ามาก็คือเรื่องของน้ำแข็งบริการตลอด
ๆน้ำแข็งเนี่ยเรียกอย่างนี้ดีกว่าพี่ว่า
อืม
เรามีให้จำนวนหนึ่งค่อนข้างเยอะค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเกิดระหว่างวันเกิดวันนั้นมันคนใช้น้ำแข็งเยอะจริงๆไม่พอเราก็จะมาเติมให้ตอนเช้า
อ่าอ่า อืม อืมอืม
ครับผมก็ไม่ได้เชิงว่าจะเป็นแบบมีตลอดตลอดเวลาอ่าใช่ใช่แต่ว่า
แบบแบบว่าแบบว่าเติมแบบทุกเวลาเนาะมันก็มีมีเป็นเวลา
มีบริการให้
แต่เราก็เขาเรียกว่าคือคำนวณแล้วของของของ
อ่าใช่
คนที่เข้ามาว่ามี
ถูกครับ
camper มากน้อยเท่าไหร่ปริมาณน้ำแข็งก็จะเท่านี้นี่พอเหมาะ
ใช่ ใช่ ส่วนใหญ่จะเพียงพอนะครับส่วนใหญ่จะเพียงพออยู่ครับ
อืม ก็พูดถึงตัดเรื่องน้ำแข็งไปได้นี่ก็คือก็ไม่ต้อง plan เหมือนกันนะเชื้อเพลิงแบบแก๊สอะไรเงี้ยตอนนี้ไม่ต้อง
ใช่
plan ละแล้วก็น้ำแข็งก็ไม่ต้องอีก
ใช่ อ่าน้ำดื่ม
อืม
น้ำดื่มเนี่ยก็มีเป็นเหมือนเครื่องกรองน้ำ
อืม
ไว้ให้ครับสำหรับลูกค้าที่โอเคกับการดื่มน้ำในมาตรฐาน
อืม อ่า
น้ำกรอง อาร์ โอ แหละ
ครับ
จริงๆแล้วก็เดี๋ยวเราจะกำลังจะเอ่อดูที่กรองเรื่องน้ำเค็มแก้ปัญหาเรื่องน้ำเค็มอยู่
อืม อื
น้ำประปาเค็มใช่
มก็เรื่องของน้ำก็มีบริการ
ใช่ครับ
เนาะเมื่อกี้ห้องน้ำก็ไปดูมาคร่าวๆคือห้องน้ำที่นี่คือสะอาดมากนะครับ
ห้องน้ำก็จะมีสบู่แชมพู
สบู่แชมพู
มีเอ่อน้ำยาล้างจานให้ด้วย
อ่าซิงค์ล้างจานก็น้ำยาล้างจานนี้ก็ซื้อทุกรอบไงเพราะว่า <laughs> ลืมทุกรอบแล้วก็ซื้อ
ใช่เหมือนกัน
<laughs> แล้วก็หาย
แล้วก็หาย
เออแต่ก็เอาแบบที่ล้างจานมาเอง
ก็ เอาสกอตไบรท์มาเองเนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้เนาะใช้เป็นของส่วนตัวดีกว่า
เออ อ่าอ่าอันนี้ก็เป็นของส่วนตัวอยู่แล้วแต่ก็คือพวกน้ำยาล้างจานก็มีบริการ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมเดี๋ยวไปดูทางนู้นกันต่อนะครับนี่ แล้วก็นี่เป็นอีกโซนนะครับ ก็แบบมีทั้ง Public Zone มี Private Zone แต่ตรงนี้ก็จะเป็น วี ไอ พี
อ่ะเราจะเรียกว่าเป็น วี ไอ พี Zone ละกันมันจะมีความพิเศษเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยครับโซนนี้เองก็จะเหมือนอยู่ในขอบเขตของตัวเองเลยที่จอดรถ
ครับ ครับ ส่วนตัวถอยเข้ามาได้เลย
ส่วนตัวถอยเข้ามาได้เลยมีเราจะเตรียมเตาบาร์บีคิวขนาดใหญ่ไว้ให้
อืมครับ
จะมีถังน้ำแข็งส่วนตัว ไม่ต้องเดินก็คืออยู่ในนี้เลย
อืม อ๋อ
ครับผม
อ๋อนี่คือแบบว่าจนถึงขอบรั้วต้นไม้อันนั้นเลย
ใช่ก็เนี่ยครับทั้งหมดนี้เลยบนเนินแล้วก็ยังจะใกล้ท่าเรือของเราด้วย
อื
อ่า
มอ๋อตอนนี้ท่าเรืออยู่ตรงนี้นี่คือท่าเรือใหม่โหนี่ถือว่ากว้างมากอ่ะมีทั้งแบบว่าจุดที่แบบเป็นเนินขึ้นไปเนาะเอาเก้าอี้ไปตั้งนั่งเล่น
ใช่มีท่าเรือ ใช่
กางเต็นท์อยู่ตรงนี้แล้วถ้าเกิดเหมือนตรงเนี้ยเป็น วี ไอ พี แต่ว่าเรื่องของคน
จริงๆแล้วเรา
หรือว่าเราก็มีเป็นเรื่องของค่าพื้นที่ตรงนี้
ใช่ครับ
อยู่แล้วอืมแต่
เราก็มีราคาที่อาจจะแตกต่างกัน
ครับ
ประมาณหนึ่ง
อืม
ครับ ก็ถือว่าในโอกาสพิเศษสำหรับลูกค้าที่อาจจะอาจจะมีโอกาสพิเศษอะไรบางอย่างก็สามารถล็อกตรงนี้ได้เลยก็จะ
อืม อ่า เหมือนแบบว่ามาฮันนีมูนนะสองคนแล้วอยากจะแบบว่าใช้พื้นที่ตรงนี้มีเตาบาร์บีคิวด้วย
อ่าประมาณนั้น ครับผม ใช่หรือว่าอาจจะมีเด็กๆเป็นครอบครัวเป็น
ถังน้ำแข็ง
family ที่มีเด็กๆมาอยากจะรั้วรอบขอบชิดนิดนึงก็ก็เหมาะ
อ่า น่าสนใจน่าสนใจพี่คิดว่าเดี๋ยวเราจะลงลองลานนี้ดู
ใช่ ได้เดี๋ยวพี่โอมลองร้านนี้ได้เลย
เพราะว่าครั้งที่แล้วอ่ะเราก็มาฝั่งนู้นแล้วเดี๋ยววันนี้มาเอาบรรยากาศฝั่งนี้เดี๋ยวจะข้ามไปตรงนั้นอีกนิดนึงคือตรงเนี้ยแตกต่างจากครั้งที่แล้วมากเพราะว่าครั้งที่แล้วมันยังโล่งอยู่เลยแต่เห็นรู้สึกว่ามีเหมือนเป็นสวนเป็นลานตรงนี้เป็นพื้นที่สวนกลางหรือว่าเป็นอะไรยังไง
ใช่ ตรงนี้ครับก็จะเป็นไอเดียที่เราจะเพิ่มเปลี่ยนบรรยากาศดีกว่า
อืม
นะครับก็จะเป็นลานกางเต็นท์ที่มองไปมันจะเป็นหิน
อ่า
ในอนาคตจริงๆแล้วเรามี plan ที่จะทำเป็น deck ขึ้นมาเป็นสไตล์
อ๋อเป็นลานลานเด็กแบบเหมือนที่เกาหลีที่เป็น
อ่าเป็นสไตล์เกาหลีใช่ก็คือเผื่อเนี่ยเรา
อ่า
ไม่อยากให้ฝนตกน้ำกระเด็นโดนเต็นท์แล้วเราเลอะเทอะ
อ่า
อันนี้ก็อาจจะตอบโจทย์และอาจจะเป็นโอกาสที่ดีที่ทำให้ camper ได้ลองกางในหน้าฝนดู
อืมแล้วถ้าเกิดแบบว่าบางทีพี่แบบว่าอยากมาเล่นบูธคราฟบ้างอะก็ได้เนาะ
ครับ ได้ก็สามารถก่อไฟจริงๆตรงนี้มันจะค่อนข้างข้อจำกัดน้อยกว่าบนหญ้า
อืม
มันสามารถก่อไฟทำอาหารทำเป็นสไตล์แบบอเมริกันได้เลยมันค่อนข้างจะสะดวกครับ
อืมมีโซนให้เล่นเรียกว่ามีโซนให้เล่นแบบเยอะแยะแต่ตรงนี้ก็คือเป็นโซนที่หมายถึงว่าราคาเหมือนเป็นแบบ Public หรือว่าเป็นไงครับ
ตรงนี้จะเป็น private ครับตรงนี้เราถือเป็น private แล้วใช่
อ๋อเป็น private อ๋อแต่ก็เรื่องคือเรื่องของการแบ่งโซนอะไรนี้ก็ต้องเดี๋ยวคุยกับ campground ดีกว่าน่าจะเข้าใจอืม
ใช่ การแบ่งโซนจริงๆมันก็จะค่อนข้างชัดเจนด้วยลักษณะ พื้นที่ของมันใช่ครับ
ด้วยมุมของมันอะไรเนาะอืมเหมือนถ้าเกิดที่นี่ก็คือโอเคกฎเกณฑ์ก็เช็คอินได้ตั้งแต่กี่โมง
เช็คอินได้ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไป
สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไปครับ
ถึงหกโมงเย็น
หกโมงเย็น
ใช่ถ้าเกิด late กว่านั้นก็ก็คุยกัน
ก็ต้องแจ้งไว้ก่อน
แจ้งไว้ก่อนใช่ครับ
เนาะ แล้วเช็คเอาท์
เอ่อประมาณ สิบเอ็ดโมงจริงๆตั้งแต่ตั้งแต่เช้าแหละถึงบ่ายโมง
อืม ครับ อืม
ครับผมใช่แล้ว
นะครับเรื่องการใช้เสียงเรื่องการอะไร
ก็ มาตรฐานก็คือสี่ทุ่มเราก็ของดใช้เสียง
มาตรฐาน อืม
ครับผม
คือคำว่าที่ใช้เสียงนี้นี่คือไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยเราจะแบบว่าดังกันได้เต็มที่ก่อนสี่ทุ่มอะไรเงี้ยเรื่องมันเป็นมันเป็นมารยาท
ไม่ใช่เราเราจะเขาเรียกมารยาท
ของการ camp อยู่แล้วนะ
ใช่ครับ
ว่าเราก็อยากจะมาอยู่กับธรรมชาติโอเคมีเพื่อนๆมาพูดคุยแต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรที่บันเทิงจนรบกวนผู้อื่นนะมันเป็นเรื่องของไม่รบกวนคนอื่นนะมันเป็นมารยาทคือแค่ไม่รบกวนคนอื่นมันก็อยู่ด้วยกันได้แล้ว
อ่า ใช่ ใช่แล้ว ถูกครับ
อืมแล้วก็การจะก่อฟืนถ้าเกิดในส่วนของหญ้าก็ต้องมีไฟเพชร
ก็จะมีไฟเพจก็จริงๆก็มาตรฐานแหละ
ปกติ อ่าแต่ถ้าเกิดมาเล่นลานหินเนี่ย
ครับ จริงๆก็มีไว้มันก็ดีในแง่ของความสะอาดแหละอ่าถ้าเกิดไปก่อที่หินก็อาจจะต้องรบกวน
เนาะ อ่า อืม
เก็บซึ่งมันก็ค่อนข้างยากเนาะผมว่าจริงๆก็
น้องมันก็จะเล่นเล่นบนที่มันก็เป็นแบบ
ใช
เป็นเขาเรียกเป็นขี้เถ้าเป็นอะไรเงี้ยกันไปก็มี
่ ใช่
ที่นี่คือการ bonfire หรือจุดไฟก็ต้องมี fire pit
ใช่
มานะครับเพื่อเพื่อความสะอาด
สะดวก อืมผมว่ามันมันมันเป็นสัดเป็นส่วนกว่า
อืม อ่าครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันต่อนะครับ
ครับ
โอเคมาดูในส่วนของท่าเรือ
ครับ
นะครับก็จะมีเป็นจุดท่าเรือตรงนี้ซึ่งติดกับลาน วี ไอ พี เมื่อสักครู่
ใช่แล้ว
เนาะก็จะมีเป็นทางลงมาอย่างนี้เลย ได้ feel แบบแกว่งๆแต่ตรงนี้ก็จะมีเรือด้วยป่ะครับใช่ไหมถ้ามีท่าเรืออย่างเงี้ย
ใช่ครับเดี๋ยว ที่ดูไว้ก็อาจจะเป็นเรือแคนูลำหนึ่งอาจจะมี SUP board สักสองลำ
อืม
เอาไว้บริการลูกค้าฝั่ง
อืม
camping
โดยที่ลูกค้าที่เข้ามาบริการก็สามารถใช้ได้
ก็อาจจะคนละยี่สิบนาที
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับพอเป็น
ได้ได้ได้ลองเล่นแล้วก็เหมือนก็สลับผลัดเปลี่ยนให้กับคนอื่นๆ
เป็น อ่า ใช่ครับใช่ครับ
ด้วยเหมือนกัน
ใช่เป็นกิจกรรมยาม เหงาเหงาว่างๆตอนกลางวัน
อ่าเพราะว่าที่นี่ก็บึงที่เนี่ยเป็นบึงที่เขามาเขาเรียกว่าเล่นกิจกรรมทางน้ำกัน
ใช่ครับ
เหมือนกัน
ก็จะมีโซนที่เป็นกิจกรรมทางน้ำด้วยเหมือนกัน
ก็คืออยู่ฝั่งนู้น
ใช่ครับ
เลยใช่ไหมครับ
จริงๆแล้วสามารถซ้อมไตรกีฬาได้ อ่าเรามีทุ่นวางไว้สามารถว่ายแบบ
อืม ก็
Open Water ได้เลย
ก็คือเป็นอีกส่วนหนึ่ง
อีกส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งอยู่คนละฝั่งใช่แล้ว
อยู่อยู่ฝั่งนู้นก็ไปดูไปสามารถไปใช้บริการได้ก็จะมี SUP board แล้วก็มีค่าบริการแล้วก็ติดต่อทางฝั่งนู้นไปเลยแต่ถ้าเกิดเอา
ใช่ครับ
SUP board มาเอง
ถ้าเอา SUP board มาเองผมแนะนำลงเป็นทางฝั่งกีฬาทางน้ำดีกว่า
อ่าเพราะว่าทางนู้นก็จะเป็นคนดูแล
ครับ ใช่เพราะว่าทางเนี้ยเอ่อทางเข้ามาเองหรือว่าที่จอดรถตรงข้างหน้าเองอาจจะไม่สะดวกมากนะ
ด้วย อืม อืม
ก็ถ้าเกิดทางนู้นก็คือจะมีเหมือนเป็นทำเตรียมไว้ให้
อืมค่าบริการ
ครับ
SUP board ที่นู่นเขา
ชั่วโมงละสองร้อยพี่
ชั่วโมงสองร้อย
ครับ
อ๋อเหมือน
ก็เอาเรือมาเองก็ชั่วโมงละสองร้อยเหมือนกันแต่ว่า
อืมก็เหมือนคือเหมือนเป็นเขาเรียกว่าเป็นค่าใช้บริการบึง
ใช่ใช้บริการใช่
ในบึง
ไม่ได้อนุญาตให้เป็นเรือที่มีมอเตอร์นะครับก็เพื่อความสะอาดของน้ำ
อืม
เอ่อป้องกันมลภาวะทางเสียง
อืม
ครับผม
โหถือว่าพื้นที่มันมันเหมือนจะไม่เยอะแต่มันเยอะนะ สามารถแบบมาเอาบรรยากาศได้แบบหลากหลายนะครับ มีท่าเรือด้วย แล้วก็เมื่อกี้บอกว่าจะมีโซนที่จะเป็นเหมือนอ่า camp car แล้วก็ rooftop tent ก็มาแบบ
ใช่ครับ ใช่เราก็จะ
จอด
จัดโซนสำหรับ camper van หรือคาราวาน
อืมอืมอืมอ่า
อ่าฮะเป็นสักมีสักอาจจะสักห้าคันก่อนในเบื้องต้น
อ๋อ โอเคก็หลังจาก
ครับผมให้เป็นสัดเป็นส่วน
ตรงหลังจากนี้ก็จะมีอีกโซนนี้ก็เออก็ดีนะ มันเป็นสัดเป็นส่วนคือเท่ากับว่ามันครบทุกรูปแบบเลยเนี่ย solo family เนาะ car camp แล้วก็มี camper van rooftop tent ก็อีกไม่นานในในกลุ่มที่เป็นรถเนี่ยก็เดี๋ยวได้มากันละเร็วๆนี้ที่นี่โอเคมาถึงเรื่องของราคา
เร็วๆนี้ ครับผม ของเราเนี่ยจะเริ่มต้นที่ สี่ร้อย บาทต่อท่านต่อคืนครับผมในโซนแบบ
อืม อืม
Public
อ่า
แต่ถ้าเกิด private เนี่ยก็จะเป็น ห้าร้อย บาทต่อท่านต่อคืน
อืม คือโซน private เราก็แบ่งเป็นโซนไปละ
ใช่
ซึ่งแต่ละโซนก็จะมีว่า เฮ้ย โซนนี้ minimum กี่คน minimum กี่คนโซนที่มีเป็น
อ่าใช่ครับ
private สองคนก็มี
ก็มี
ก็จะเป็นคนห้าร้อยบาท
มี ใช่
อ่า แต่ถ้าเกิดเป็น Public
มีพอสมควร Public ก็
ก็สี่ร้อย
สี่ร้อยบาทใช่
ซึ่งราคานี้ก็สิ่งอำนวยความสะดวกก็น้ำแข็ง น้ำดื่ม
ครับ
นะครับ ห้องน้ำที่มียาสระผมมีสบู่
เครื่องทำน้ำอุ่น
นะครับ แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะครับ
อ่า ครับ
ห้องน้ำสะดวกสบาย แล้วก็มีจุดมันเป็นเหมือนจุดแบบนั่งเล่นเนาะ ตรงนี้พักผ่อนส่วนของเรื่องของการล้างจานช้าล้างเนี่ยก็มีน้ำยา
ใช่ มีน้ำยาล้างจานให้
ล้างจาน อืม
ครับผม
มีไฟฟ้าสามารถ
มีไฟฟ้า
พ่วงต่อได้ทุกจุดนะครับ แล้วก็เรื่องความปลอดภัยก็คือเข้ามาที่เนี่ยสัมผัสแล้วก็เนาะเรื่องของทางเข้าอะไรเงี้ยมีเขาเรียกว่าเป็นรั้วไม้กั้น
ใช่ครับ
ชัดเจนแล้วก็ต้องเป็นคนที่บุ๊กมาเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์ที่จะเข้ามา
ใช่เราจะค่อนข้างให้ความสำคัญกับความส่วนตัว
อืม
และความปลอดภัยมากๆครับ
อืมเหมือนถ้าเกิดสมมติว่าคน walk เข้ามาก็จะไม่สามารถผ่านรั้วนั้นมาได้ นอกจากจะต้องจอดรถแล้วติดต่อ
ใช่แล้วอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่พาเข้ามาเท่านั้น
อืมก็ถือว่าอุ่นใจนะ ก็เดี๋ยวนี้ไม่กวนโอมแล้ว เดี๋ยวพี่ก็จะไป
ได้ครับ
ลงเต็นท์ละ แล้วก็เดี๋ยวจะพักผ่อนตรงนี้กันนะครับวันนี้ขอบคุณโอมมากนะครับ
โอเค ได้ครับพี่โอมขอบคุณมากครับพี่
โอเค เดี๋ยวขอไป ลงสมอก่อน
ได้ครับพี่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับโอเคครับ เดี๋ยวเจอกัน
ครับ
ก็หลังจากที่พาทัวร์นะครับชมรอบๆ campground นะครับ Bangkok Backyard เป็นที่ที่เรียกว่าเดินทางสะดวกใกล้กรุงเทพมากๆนะครับ ก็อยากจะออกมาเล่น camp อะไรเงี้ยก็เดินทางใช้เวลาน้อยมากๆ จริงๆการมีลานแคมปิ้งอย่างเงี้ยใกล้กรุงเทพเนี่ยก็คือการนัดกลุ่มเพื่อนอ่ะรู้สึกว่ามันเกิดขึ้นง่ายมากๆเลย มันก็ใกล้ขึ้นมานะครับ แล้วก็บรรยากาศเนี่ยดีมากๆ วันนี้ก็มีกลุ่ม camper เนี่ยเข้ามากางเต็นท์กันพอสมควรนะครับ แล้วก็ ที่นี่แบบเงียบเงียบแบบเงียบมากบรรยากาศดี แล้วก็รู้สึกว่าทุกคนแบบเรียกมารยาทในการ camp แบบค่อนข้างแบบดีเลยอ่ะอืมแล้วบรรยากาศก็มีเสียงนะครับธรรมชาติอะไรเงี้ยก็ลองไปติดตามกันดูนะครับ Bangkok Backyard นะครับใน Facebook นะครับเดี๋ยวจะขึ้นไว้ตรงนี้ เรื่องของราคาก็ตามที่เราได้คุยกับคุณโอมไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับ ในเรื่องของลิงก์ของ Facebook นะครับในการจองที่นี่ แล้วก็การเดินทางไม่ยากเลย เดี๋ยวจะลง Google Map ไปด้วยนะครับ ใต้วิดีโอนี้เลย มาลองดูกันนะครับ Bangkok Backyard นะครับ ใกล้กรุงเทพแบบนี้มาเล่น camp ได้หลากหลายวิวนะครับ เพราะมีหลายโซนมีรอบๆนี่เลยคิดว่ามากันแบบได้ไม่เบื่อมีหลายรูปแบบ แล้วเดี๋ยวเจอกันครับว่าคลิปหน้า Camper The Wolf จะไปทำอะไรสนุกๆกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ Camper The Wolf ครับ